สวัสดีครับผม1 Wanda Twenty นาฬิกาตั้งเวลาเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่สำคัญสำหรับระบบสระว่ายน้ำทางเราเลือกใช้เป็นแบบดิจิตอล ภายในกล่องจะมีคู่มือการใช้งาน จะบอกขั้นตอนวิธีการตั้งเวลาทั้งหมดครับ หน้าตาตัวนาฬิกาตั้งเวลาก็จะเป็นแบบนี้สำหรับวิธีการตั้งเวลาจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
มาเริ่มจากการเปิดฝาครอบก่อนครับ ด้านล่างครับ ถ้าเราเห็นว่ามีตัวเลข 6 กับด้านอยู่แบบนี้ ตอนนี้จะถูกล็อกอยู่นะครับ ไม่สามารถกดเมนูอะไรได้เลย วิธีการปลดล็อกกดปุ่ม CR 4 ครั้งครับ 1 2 3 4 เลข 6 จะหายไป ตัว D บวกจะเป็นการปรับวัน H บวกจะเป็นปรับชั่วโมง M บวกจะเป็นการปรับนาที เราก็เลือกเป็นวันให้ตรงกับวันปัจจุบันก่อน อันนี้ก็เป็นวันเสาร์ เวลา 11 โมง เราก็ปรับกด H บวกไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะไปหยุดที่ 11 แล้วก็ M บวกให้เป็นที่ 40 11โมง40 กดไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะถึง 40 เมื่อถึง 40 แล้วอันนี้ก็จะเป็นวันและเวลาปัจจุบัน เวลาเราจะตั้งโปรแกรมให้กดตัว P วงกลมครับ กด P วงกลม 1 ครั้ง อันนี้จะเป็นคำสั่งที่ 1 เราจะเห็นตัวเล็กๆตรงนี้ครับว่าเป็น on คำสั่งที่ 1 ของการเปิด เราก็กดตัว D บวก เพื่อให้ทำงานทุกวัน ด้านบนจะต้องขึ้นวันจันทร์จนถึงวันอาทิตย์ ถ้าเราต้องการให้ทำงานทุกวัน เราตั้งเวลาให้เริ่มทำงานตอน 6 โมงเช้า กดตัว H บวก ให้ไปอยู่ที่เลข 6 อันนี้เป็นโปรแกรมที่ 1 ในการเปิด กด P วงกลมอีกครั้งหนึ่ง เพื่อตั้งโปรแกรมที่ 1 ในการปิด กด D บวก ให้วันขึ้นทุกวัน แล้วก็กดตัว H บวก เราต้องการให้เครื่องทำงานแต่ 6 โมงเช้าถึง 9 โมง อันนี้ก็จะเป็นเวลาปิดเป็น 9 โมง กด P วงกลมอีก 1 ครั้ง อันนี้จะเป็นโปรแกรมที่ 2 เราจะให้เริ่มทำงานเที่ยงถึงบ่าย 2 กด D บวกให้วันขึ้นทุกวันเหมือนเดิม กดตัว H บวก กดไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึง 12 อันนี้เป็นโปรแกรมที่ 2 ในการเปิด กด P วงกลมอีก 1 ครั้ง เป็นโปรแกรมที่ 2 ในการปิด กด D บวก วันขึ้นครบทุกวัน H บวก ให้ไปหยุดอยู่ที่ 14 กด P วงกลมอีก 1 ครั้ง เป็นโปรแกรมที่ 3 ในการเปิด วันขึ้นครบทุกวัน กดตัว H บวก เราต้องการให้เริ่มทำงานตอน 5 โมงเย็น และให้ไปหยุดตอน 2 ทุ่ม เรากดตัว P วงกลมอีก 1 ครั้ง ก็จะเป็นโปรแกรมที่ 3 ในการสั่งปิด กด D บวกวันขึ้นครบทุกวันเหมือนเดิม กดตัว H บวก ให้ไปหยุดอยู่ที่ 20 อันนี้เราก็จะได้ครบทั้งหมด 3 โปรแกรมนะครับ เรากดไปที่นาฬิกาอีก 1 ครั้ง อันนี้จะเป็นเวลาปัจจุบัน มาเช็คโปรแกรมที่เราตั้งไว้ กด P วงกลม โปรแกรมที่ 1 สั่งเปิดตอน 6 โมงเช้าของทุกวัน โปรแกรมที่ 1 สั่งปิดตอน 9 โมงเช้าของทุกวัน โปรแกรมที่ 2 สั่งเปิดตอนเที่ยงของทุกวัน โปรแกรมที่ 2 สั่งปิดตอนบ่าย 2 ของทุกวัน โปรแกรมที่ 3 สั่งเปิด 5 โมงเย็น โปรแกรมที่ 3 สั่งปิดตอน 2 ทุ่มของทุกวัน อันนี้เราก็สามารถตั้งเวลาได้เลย ถ้าเราต้องการให้ตั้งมากกว่า 3 รอบ เราก็กด P วงกลมตั้งไปได้เรื่อยๆครับ อันนี้สามารถตั้งได้ 16 โปรแกรมครับ ก็จะได้ทั้งหมด 16 โปรแกรม ส่วนใต้เวลานะครับจะมีคำว่า Auto ให้เรากดไปที่ Manual ให้มาอยู่ที่ On ก่อน แล้วก็กด Manual อีก 1 ครั้ง ให้มาอยู่ที่ Auto อันนี้เครื่องก็จะทำงานเลย ตามเวลาที่เราตั้งไว้ แต่ถ้าเกิดว่าเรากดเลยไปอีก 1 ครั้งไปอยู่ที่ Off ถ้าอยู่ที่ Off นะครับ เมื่อถึงเวลา เครื่องก็จะไม่เปิดปิดตามที่เราตั้งไว้ เนื่องจากว่าเรากด Off ไว้ หรือถ้าเรามาหยุดที่ตัว On เครื่องก็จะทำงานตลอด เพราะเราเปิดไปที่ On ไว้ ให้กดเมนูเพื่อให้มาหยุดอยู่ที่ Auto เครื่องก็จะทำงานตามเวลาที่เราตั้งไว้ครับ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์เป็นกำลังใจให้เราทีมงาน Wanda Twenty เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรา Wanda Twenty กดติดตามไว้ได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ